อะไรเนี่ย กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผม KSChamp วันนี้ผมก็จะมาเล่น map คุกนะครับผม map คุกก็จะเป็น map season 6นะ map ใหม่ประจำ season 6เลยก็ค่าเข้าก็ 780,000นะจัดเซตทีหนึ่งก็ปาไปละเกือบล้านนะผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมไม่รู้โชคชะตาของผมจะเป็นยังไงนะก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงว่าจะออกได้ไหมก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด sub นะ เราไปดูกันเลย let's go เอ้ยหน้ากาก
เฮียรีบวิ่งแกรีบวิ่งด่วนเลย
อะไร
เป็นห้องเลเซอร์
ว้ายไอ้เหี้ย
วิ่งด่วนวิ่งด่วน
วิ่งด่วนอะไรล่ะ
ตายได้เลยนะเว้ย
กูจะตายแล้วเนี่ยกูโดนเลเซอร์ดิแก
โหน้องกาก เนี่ยใช่ไงมันเป็นห้องเลเซอร์วิ่งมาเลยนะวิ่งมาติดก่อน
โอ้ย วู้กูได้เซตฟรีมาน้อง
น้องมาอย่าง สวย
เซตฟรีเซตฟรี M7
Give a heads up before taking any action.
ไม่รู้กูโจกแล้วกูโจกละใครไม่โจกกูจก
High risk.
ว่าตรงนี้น่าจะฟาร์มได้วะ เฮ้ยตามกันมาน้อง ฟาร์มเราอยู่ใกล้ๆกันไว้น้อง ไม่ต้องไปแยกกันเชื่อผม ไอ้เหี้ยแบบงงจัด
เปิดมาก็ของแดงเลย
เฮ้ยคนปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยบอท เฮ้ยโอ้โห
ล้มละ ระวัง
แรงจัด โหแดงเลยวะ ยังไม่เห็นเจออะไรเลย ก็ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นตรงนี้
โหดเลยไอ้
ไอ้เหี้ยขึ้นตรงนี้แม่งเลย
เนี่ย
ไม่รู้ว่า เจออะไรเปิดก่อนนะตอนนี้
ตามไปแชมป์ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยตามพี่มาน้อง เฮ้ย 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 อะไรอะ
บอส
อะไรอะ
บอส
อะไรอะ
มีคนมันดมหอยป่ะครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ยวิวดีจัดเลยน้อง
จะระวังเฮ้ยคน
Cancel that.
เฮ้ยตรงนี้ปะ
นู่นอะ
Enemy there.
โอ้โห
อยู่บนเขา
ไอ้เหี้ย
มาได้นะเว้ยบนเขาแกเนี่ยวิ่งได้หมดเลยอ่ะบนเขาเนี่ย
เอาอีกไม่เข้ามาตรงนี้อะ เฮ้ยใครเดินมา อ๋อบอท
โอ้ยจะได้ตีบอดไฟหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบอทไฟ ไม่ตีน้องกระสุนมีไว้ ใครอยู่ข้างบนอ่ะ เต็มเลย เราทางเรามันเข้าได้สองทางอุ้ยสามทาง ได้สามทางตรงนี้อีกทางหนึ่งเดี๋ยวต้องปิดประตูไว้ อ๋อตรงนี้มันเป็นจุดวิวเว้ยที่พี่ mark ไว้
This way.
โอเคโอเคเป็นจุดวิว เป็นทางจุดวิวมานะน้อง ทางจุดวิวมาทางจุดวิวมาที่พี่ mark อะ mark เขียวอะ เดินอยู่กำลังเดิน เฮ้ยพี่ขอคิวได้ไหม พี่ขอ พี่ขอพี่ขอ
Drill charge out!
เออสวยงาม
Flush out.
ตายไหนวะ เฮ้ย1 คิวแล้ว เอาวะ อย่าแบ่งน้องๆกูเว้ย เฮ้ยน้องมา เองอยู่ใกล้ๆผมดี กว่า
Enjoy the light show.
น่าจะอยู่แถวข้างหน้านี่เลย อ่ะใช่ใช่ใช่
Target located.
ใช่ใช่อยู่ตึกข้างหน้านี้เว้ย อยู่ตัวเองอยู่
Tracking.
อยู่ตัว เองอยู่
Hostile detected.
เจอละ
Heavily armored.
SR หมดเลย
นี่แหละไอ้ตีนี่แหละตีแฮกคอที่เราถูกสแกนอ่ะ
Evasion device placed.
เฮ้ยมานะมานะ ตรงนี้นะ
Enemy here.
Heavily armored enemy detected.
ยังไงมันก็ต้องมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย ชั้นสองมองเห็น ไอ้สัตว์ชั้นสองมองเห็นกู
เยอะโอ้โหแม่งหลายมุมจังวะ เนี่ยไม่กินแม่งเอ้ยหลายห้อง
ใช่ มุมมันเยอะ
ไปคอนกมันได้นะ
เออ ปวนจัด ใช่ มันเล่นมุมชั้นสองนั้นเว้ยโอ้แม่งโอไปโดนมุมชั้นสองเล่น ใช่โอมันไปโดนมุมชั้นสองเล่นนะดิ ที่จริงได้นะดึงได้นะ
มาได้แกมันปิดนิดเดียวแล้วมันเป็นรูเนี่ย เป็นหน้าต่าง แต่มันพร้อมจะเล่นแกเนี่ย
ให้มันมาเหอะ ที่จริงอ่ะผม
เอ้าน้องชาวมันไปไหน
เออ ตากูหายไปไหนวะ
เอ้า น้องน้องมันหลุดไปแล้ว
โอ้ ไม่ได้หลุดนี่
หลุดแล้วเนี่ยกากบาทเนี่ยตายไปเลยเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแถบสอง
น้องตายไปเลยน้องออก
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ย ฝากปืนไว้กับน้องกู
ต้องไปออกท่าน้ำอ่ะ
กดสวิตช์ดิ ให้เดินมาวะ ตามที่เห็นเลยนะคนดูผมก็พยายามสุดวิถีทางของผมแล้วนะน้องๆในทีมก็บอกผมนะน้องโอมนั่นแหละบอกผมว่าทางนู้นทางนี้สรุปกูหลงเหมือนเดิมนะครับน้องตามนั่นแหละมีใครออกแล้ว
Using extraction point.
น่ะ
ผมมาบอกถูกแล้วแต่แบบผมน่ะจำทางไม่ได้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันหาไม่เจอไง
โอ้ยตายแล้ว ทันหม่องผม ทันโอม
ทันมองทางมึง
ป่ะเราจะมาเข้าโหมดเกมโกโกวา
เอาหัวกูด้วยไอ้หนุ่มโดนแน่
เจอในแมปมึงโดนกูเหน่ไอ้หำ โอ้ยโอมไม่เข้าไปล่ะ แล้วมันกระโดดยากจังว่าเกมแม่ง
Excellent, operator. You've completed the mission.
เป็นไงแต่พี่เอามาชุดก่อนละ
นี่ไงคนเนี่ยยิงอยู่เนี่ยคุณแชมป์
โอเค เนี่ยตัวที่ผม mark เนี่ย เต็มเลยเฮ้ยคน
เอาว่ะเปิดไฟละ
ไอ้
ตรงไหน
เดินผ่านผมได้ไงวะเนี่ยผมรู้ตำแหน่งอยู่
เข้าไปยังไงวะ
ผมรู้ตำแหน่งอยู่ตามผมมา
เฮียมันว่ายน้ำมา
ดาว เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยไอ้เหี้ยมันแอบอยู่ตรงนี้โอ้โห กูจะรั่วมึงจริงๆเลย ขออยู่ข้างบนนี่เหรอ
Excellent, operator. You've completed the mission. Vandal brick and decoding device.
เรา ผมเช็คไปเรื่อยๆแหละ ไอ้ตรงข้างหน้านี้มันมีคนมาได้ใช่ไหม อ๋อจุดนี้ ลงไปเลยใช่ปะ อ๋ออุ้ย โอ้ยขาเอ้ยขาผมหักผมไปโอ้ ไปปลดสลิงเฉยแม่งอะไรกูเนี่ย
อ้าว
โอ้แล้วแกอยู่ด้านบนน่ะ
เออไม่อยู่ด้านล่างเนี่ย อันนี้กลางใช่ไหม
ถูกเซฟเหรอ
ด้านบนด้านบนด้านบน safe
โอมปามีดไปใช่ไหม
ชั้นสองชั้นสอง
Target located.
ข้างบนชั้นสอง
เซฟเซฟแก
safe ใช่ปะ
เซฟ
นี่ทางขึ้นทางนี้
อ๋อทางที่เราเล่นตะกี้นี่
มีบอสมีบอสมีบอส
ตาย
ระวังนะบอสถึกมากเลยคุณแชมป์
นี่แหละไอตัวที่ผมเห็นตะกี้ ไปทางอื่นไหมล่ะอุ้ย คีย์การ์ดสำเนาของใครวะเนี่ย อ๋อคีย์การ์ด
อ๋อมันแจกมันแจก
คีย์การ์ด
พีทไปไหนวะ
สำเนาอะไรวะเนี่ยสำเนาเฮ้ยสำเนาเลเวล1อ๋อห้องคุก
คนยิงกันอยู่ที่ไหนวะ
เงียบแล้วนะตะกี้มันยิงกันอยู่
มันยิงอยู่ท่าน้ำอ่ะด้านนอกอ่ะตรงเนี้ยแก
อ๋อ เองจะไปเอาไหมล่ะอุ้ย เห็นบอส
กูจะบอกว่าแม่งยิงกันเถื่อนมากไปดำน้ำยิงสู้กันนะแก
โอ้โห
อ่า
ไอ้โอมันดูหนังเยอะ
เลเวลสอง
ไม่ได้ดูหนังเยอะครับ มันยิงกันจริง
มันเปิดไม่ได้น้อง
มีแผนที่ให้ด้วย
แผนที่อะไรวะน้องแผนที่
แกปะ
ของเหรอ item เหรอ
แผนที่คุก อ้าว
อ่ะแผนที่
ไหนวะ
โอ้โหแผนที่คุก เรื่องที่ต้องรู้นี่
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง ดูมีแผนที่ให้ด้วย
จะรู้ไหมล่ะเนี่ย <laughs> จะรู้ไหมเนี่ย ขนาดดูในแผนที่ในแมปยังงงเลย
นั่นแหละผมลอง
บอดยิงตรงไหนวะ เนี่ย สลิงตรงนี้มันไม่มีสลิงนี่หว่า
นี่ไงมีเลเซอร์อย่างนี้นี่
เอาสุ่ม
ไปไหมนะ
ไปดีไปดีไปดีเอาดี
นี่ไงเสียงใครอ่ะ
ไหนอะ อุ้ย
เฮ้ยที่ผมพูดแชมป์มาหน่อยกลับมาหน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ยเลเซอร์ตรงนี้แหละของแท้
เออเนี่ยคนอยู่นี่ ไอ้เหี้ยตกใจหมด มันย่องอยู่อะ
อยู่ขวาเลยใช่ปะ
นั่นน่ะนะ ขวาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณแชมป์
เลเซอร์โดนเราไหมอะ
โดนดิ แกมีคีย์การ์ดเวลหนึ่งอยู่ไม่ใช่เหรอแกกดได้ปะ
ไม่ทันแล้วผมไปเปิดของแล้ว เปิดห้องคุกแล้ว
มันเป็น
ข้างๆ หุย
เลเซอร์สัญญา
เรียบร้อยไอ้เฮีย มันไปยังไงวะตรงนี้ผมงงอะเลเซอร์มันวะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายอีกเซตห้า
แต่ผมข้ามไปผมข้ามไป
ไอ้เหี้ยมันเปิดเลเซอร์แล้วน้องติดเลเซอร์แล้วน้อง
Armored enemy detected.
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บผมหน่อย เบรกกัน
น้องเบรกได้ไหมโอเบรกได้ไหมฮะ
เฮ้ยเกิดไม่ได้จำได้
ได้
Reloading. Cover.
ล็อก
โดนปลดอาวุธ
โอเคโอเคโอเค พี่ล็อกแล้วพี่มาล็อกให้แล้ว
เออ กลับไปเล็กกันเหรอ
โอมฝั่งเองไม่มีใครละ
I'm reloading. Your eyes wide
เดี๋ยวพี่ต้องไปเล่นฝั่งเองนะ
ผมเติมเลือดอีกแป๊บนึง โอเคพร้อมแบบ
ตะกี้ดีบูแม่งเซตห้า
เลเซอร์มันติดติดดับดับ
ไปเซตหกนะแกเซตหกตัวหนึ่ง
เอาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเลเซอร์อะไรวะ
มันกดอะดิ
สวยคุณแชมป์ระเบิดที่เท้า
นี่แหละดีบูตัวนี้แหละ
มีคีย์การ์ดอยู่เอามา
โอ้ยควันในเปรตตกใจหมดเลย
พี่ซ้อมก่อนแป๊บนึง รอมันชุบเพื่อนนั่นแหละ มันจะเหลือตัวเดียวเราก็ดันเข้าไป
มันจะโดนเลเซอร์ไหมเนี่ยคุณแชมป์
เฮ้ยเฮ้ยโอมโอมโอม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บมันจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ ไปเลย ไปเลยไปเลย
ขาดบอกวะหรือว่าไง
Blinding them.
โดนปาด
เฮ้ยเอ้ย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ที่จริงโอมเหลียขวาข้างหลังมาราชพิษ
สวย
สวยงาม มันเคลียร์ไปแล้วเนี่ย
มัน ซ้อนกันนะเดี๋ยวไอ้สองไอ้นี่
อืม อุ้ย
ผมเก็บแก้ปวดมาอันหนึ่งนะคุณแชมป์
ไอ้เหี้ยแม่งได้เอาเลยเอาเลย มาแล้วผมได้ออก 2.5 ล้าน โอ้ยอะไรอ่ะโอ้เกาะเดี๋ยวย้อน
อืม
ใช่ใช่น่าจะสองตัวผู้หญิงนะ
ผมเก็บไปเลยนะของที่เหลือพี่อะ
เวกเตอร์แม่งผมทิ้งไว้ตรงไหนไม่รู้ผมลืมแล้ว มัน รั่วจริง
Power to the pipe gates has been restored. Take advantage and get to the extraction point.
ไฟให้ประตูท่อแล้ว
ๆแล้วเราต้องออกตรงไหนครับ โอ้ยก็ตรงข้างๆถอดกระเป๋าไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืม
ใช่ใช่ตรงนี้แหละตรงที่น้องโอมเขาตรงชั้นสองเล่น
โดนซิกเกาะ สูตรเกาะสูตรหมอใส่ไข่หนึ่งฟอง
โอ้หมอเท่าไหร่น้อง
โอมบอกเท่าไหร่
1.7 ล้าน
เฮ้ยมาเอาปืนที่พี่มา
เฮ้ยต้อง2 ล้าน 5 ดิ ผม2 ล้าน
มา
7พอดีเลยอ่ะ
ผม57 ล้านเลย
โอ้โหเฮียตะพีแม่งไปเอาอะไรมาวะเนี่ยแม่ง กูจะรั่ว ไอ้แค่6-7 ล้าน เฮ้ยนนท์ออกเกินทุกคนแล้วนะครับนนท์
ตรงไหนวะนี่ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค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  โอ้นี่ไงมันมีทางบอกตรง minimap อยู่ โอ้ ผมบอกเท่าไหร่2 ล้าน 5ใช่ปะ ตะพีทให้ยัง
ล้านเจ็ด
เอา
มาเอาไปมาเอาของไป
ต้องให้ตะพีทแบบ เฮ้ย เพลง
The egg's the basket.
อุ้ย
Welcome back.
โคตรเท่
เอาวะ ท่อสู่อิสรภาพว่ะ
ก็ขอบคุณคุณพีทด้วยนะครับผมที่สนับสนุน ให้ของน้องโอมนะก็ผมมี mission อยู่นะครับผมก็คือออก3คนทุกคนต้องออกให้ได้2,500,000นะครับผมใน MAP คุกนะผมก็จะได้เงินสนับสนุนจากคุณนนท์นะครับผมก็ขอบคุณคุณนนท์ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนผมนะครับเรามาดูตาต่อไปกันเลยดีกว่าอ้าวนนท์ครับนนท์อยู่ไหมครับตามหาคนหายครับโอเคถือว่าเป็นเอ้ยไอ้ซันนี่ผลักกูอ่ะ
เฮ้ยมาตบหัวเรานี่ไอ้เหี้ย มาตบหัวเรา
เฮ้ยเดี๋ยวกูสั่งตะพีเก็บแม่งเลย
ไอ้หนุ่มเตรียมโดน
ถอดกางเกงมา
ทางไหนล่ะอ๋อเนี่ยคีย์การ์ด
เอ้า
อย่าบังสิครับพี่
โอ้โห มีคีย์การ์ดอีก
ทำไรหนุ่มหมาเตะตบหรอตบกูหรอ
เอ้ ยหมัดเดียวก็พอ อุ้ย
Excellent, operator.
อะไรวางอยู่บน โต๊ะสำเนาไอ้เหี้ย
You've completed the mission.
ถ้าเราขึ้นไอ้บันไดนี่มันไปทางไหนวะ
มันส่งตัวแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว
ก็ไปทางห้องที่แกเจอผมก่อนหน้านั้น ไอ้ที่ผมขึ้นลิฟต์ไฟฟ้าจำได้ปะแล้วแกหันมาบอกว่า อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
เออ
โอเคตรงนี้เนาะเล่นตรงนี้ก็ได้เนาะตะพิก
ใช่ใช่เราค่อยๆเรียนรู้ดีกว่า
โอ้มุมเห็นเยอะมากอะ
There's got to be something good.
ห่างจากคนนะ
เนี่ย
อืม เฮ้ยคุณแชมป์โอ้โหว่า
หืม
มาดูห้องนี้ดิ
โอเค
Move to this place.
อะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงคนเนี่ยหน้าเรา
Come here.
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเปิดนะแกล็อก
เปิดตรงไหนคีย์การ์ดตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี้นี่หน้าห้องนี้
โอเคโอเค
ผมเปิดนะ3 2 1นี่ไงคนจริงด้วย
เปิดเลย มี
นก
โอมระวังโอม
หมวกระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย มีคนส่งโดรนมามีคนส่งนกมา
ลงก่อน
ไอ้ฝั่งนู้นมันหายไปไหนแล้วอ่ะตรงนี้มันไม่เล่นกันเลยวะ
อืมเงียบจัด
เนี่ยไอ้นี่มันตัวใหม่เนี่ยมันเอานกออกมาอีกแล้ว
Enemy here.
ถ้าเราดันไปตรงที่โอมยิงตะเกียบผมว่าเจอเลยนะ นี่แหละเดี๋ยวเราเช็คไปเรื่อยๆน่าจะอยู่ในคุกนี่แหละ
เออ
อุ้ยนั่นไง
นี่ไงข้างบนข้างบนผมเจ็บผมเจ็บขอรีกัน
ได้
เนี่ยมันขึ้นไปมุมนู้นวะ
มันขึ้นไปมันไปเล่นชั้น3ดิ
มุมเราเสียเปรียบจัดอะ
ป่ะเราถอยก็ได้นะมุมเลย
เหมือนหลังจะมาวะ
ไปเล่นมุมเดิมเราอ่ะมันเข้าตู้เซฟมันทะลุไปข้างหลังได้ใช่ไหมล่ะ
แต่แถบไปด้านในอันหนึ่งอะมาแล้ว
ที่เห็นแล้วตัวหนึ่ง
น่าอยู่ด้านใน
มันเอานกมาอีกแล้วตรงนี้นะตรงนี้ตัวหนึ่ง
Enemy located.
โอเค
มันถอยไปตรงบันไดฝั่ง นี้
Enemy here.
ตรงที่ผม mark เลย mark แดงเลย
Enemy located.
โดนระเบิดโดน
ผมเปิด
เออ
ระเบิดผม
ประตูนี้นะคุณแชมป์
ไม่โดนวะ อยู่มุมเลยมุมเลยอยู่ตรงมุมเลย มุมนี้เลย
ผมเปิดประตูนี้
This way.
อุ้ย ใครยิงกูวะ
ขอระเบิด
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่รู้ที่ไหน ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
ชั้นสองตัวหนึ่งตะพิษ
โอเค
เออไอตัวนี้แหละกระเป๋ายาว
เติมให้ก่อน
บันดาว
เดี๋ยวผมยึดปืนมาก่อนเราจะได้ไปเล่นที่อื่น
ข้างล่างมาโอมดูข้างล่างหน่อยดิข้างล่างใครวะ ล่างสุดเลยอะ
ไม่เห็นอะ
อันนี้ตัวที่ผมยิงนะมันดาวผมยิงซ้ำ
โอเค
พี่ขอ
เอ้ยมันบอก enemy แล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเพิ่งมาโดนอยู่ฝั่งนี้
Come this way.
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นปะ ไม่รู้ เดี๋ยวพี่ขอจกของแป๊บนึง
ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งไหนก็ได้
ถามเมื่อกี้ชุมนุมว่ะ
ที่ไม่ใช่ฝั่งน้องโอมอะ
ห้องมีแค่เนี้ย
จะเอาอะไรเยอะล่ะน้องเดี๋ยวก็รวยเกิน
เออเราอยู่คุกน้องเราไม่ได้อยู่คลังแสง
เออถ้าอยู่ข้างแสงโอ้โหของแดงเต็ม ใครยิงอะไรวะ
เพราะ
ไปหาเขาดิ
เขายิงแต่งง่ายๆไอ้นั่นก็มัวแต่รถถังอะไรอยู่
โอเคโอเค โอ้ย
ไร้สาระ
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย
Heading to this place.
ฝั่งเนี่ยเดินอยู่เนี่ย
เฮ้ยคุณจำผมว่าห้องสวิตช์มีเว้ย
เนี่ยเดินอยู่เนี่ยเดินตกตักตกตักอยู่เนี่ย
บอทมันร้องแล้วคุณจำ
โอเค โอ้ตรงนี้ฟาร์มหมดเลย
นี่คน หน้าเราหน้าเราโอ๊ย
โอ้ยไหน
เมื่อกี้มีขึ้นคนใช้
บอสนี่หว่า
skill ออกมา
บอสนี่หว่า
นี่ยิงอยู่นี่ นี่คุณจำถ้าแบบคุณจำจะมาเปิดห้องสวิตช์อ่ะคุณจำไว้กล่องนี้ไว้
อุ้ย คนหน้าผมหน้าผม
ตรงไหน
Target located.
ไม่รู้อยู่ทางพวกคุณไหม ผมอยู่ชั้นสองอ่ะพวกเองอยู่ชั้นสองกับผมไหม
ตามหลังกันอยู่
ผมวิ่งมาหาแกแล้ว อันนี้ผม
คนข้างหน้าเนี่ยไอ้สัส
นั่นแหละแฮกเขาแฮกเขาแฮกเขา
อันนี้มาได้ ผมเคยเล่นแล้ว
โอ้ยนี่มันห้องซีโอป่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยเซนหกเซนหก
โดนโดนโดน ผมดันนะคุณจำ
เออดันเลยเรายึด position นี้แล้ว มันอยู่ซ้ายอ่ะตะเกีย
ระวังนะ
ของผมอะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ยจะตายแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ยิงฟรียิงฟรี เอา
ไปไม่ได้วะ
โอ้เก็บเก็บเอาโอ้มึงยังไม่เข้าอีกเหรอเออ
โอมโอม เออ
ไอของผมมันต้องปีน
ก็บอกว่าเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ของผมมันต้องปีนไง
โอ้โหผมก็นึกว่ามันเข้าแล้ว
ต้อง
ไปไม่ได้สักที
ก็บอกว่าเจ็บเจ็บเข้าเลยนะที่ผมยิงน่ะยังมีเสียงอีกอ่ะ
ยังมีอยู่คุณแชมป์
โอ้โหมึงเล่นกันอะไรครับเนี่ยเรากดออกเลยไหมเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย แม่งกดออกเลย ไม่เอาอะไรเยอะผมอ่ะ
ผมยังไม่ได้เลย
อุ้ยใช่เหรอ
ยังไม่ได้เลย
เอาตะพิษอ๋อตะพิษไม่ได้คิวนี่หว่าอะไรแก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเป็นทหารกล้า
ตะพิษมาเอา AUG ผมก็ได้นะ ประมาณ400,000ครับ
ถ้าไม่ถึง5 ล้านผมไม่เก็บ
โอ้โหเชี่ยเรียกมากจัดเลยคุณเล่นคุณ ผมบอกน้องเช็คด้วยนะน้อง มีเสียงเท้าอยู่ข้างบนหัวน้อง บอ
บอดยิงแฟร์
ทยิงโอม เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยบอทใช่ไหม ต้องเคลียร์บอทน้องอูไม่เคลียร์บอท บอทมันยิงแรงเนี่ยดูดิ
มีคนว่ายน้ำอยู่
ไปเลยไปครับไปเลยไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน
โอเคโอเคต้องว่ายน้ำไป
มีคนว่ายน้ำอยู่
โอ้โห
เนี่ยทางออกมันเนี่ยจะเห็นไหม
Target located. Throwing frag.
เนี่ยมีคนว่ายน้ำอยู่ใต้ตีน
เอา
ไปเจอเนี่ย
โอ้โดนระเบิดน็อกตัวเอง
โดนไหมตะพิ ใช่ไหมตะพีดมันมีคนว่ายน้ำอยู่
ใช่ใช่มีคนว่ายน้ำอยู่
เราออกไงอะไม่ได้อะดิใช่ไหม
มันต้องออกได้ดิ
Seconds out.
ต้องไปอยู่ไกลๆอ่ะ
มันก็ล็อกไว้อยู่อะดิใช่ไหมล่ะ
เราลุกป้าเลยไหมล่ะวิ่งสุดท้ายเราวิ่งโดดลงไปเลยไหม
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมลงไปแล้วชิบหายแล้ว
โดดยังไงเอ้า
10 seconds left.
ก็ได้
Ready to go.
มาไม่มีใครนี่ไม่มีใคร
ไม่มันมีคลื่นบอกอยู่มีคนว่ายน้ำ
อ๋อมันมีคลื่นอยู่มีคนว่ายน้ำโอเค
เออ
The egg's the basket.
แต่ว่าเรารอดอยู่
ก็สรุป รอดนะครับขอรอดไปก่อนแล้วกัน
งงอะไรของมันวะ
ผมไม่รู้ว่าผมโดนลงแม่งเลยตะแก
ผมก็นึกว่ามันวางเป้ารออยู่
ผมนึกว่าต้องว่ายน้ำไปอีกเอ้าไอ้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง มัน ตื้นๆน่ะตรงนั้นน่ะผมนึกว่าต้องว่ายน้ำไปอีกนิดนึง